ผู้ประกอบการไทยทั้งแบบที่มีหน้าร้านหรือแบบที่ขายของออนไลน์ ฟังทางนี้ I love TikTok I love TikTok I love TikTok ขอให้คลิปนี้ mass ด้วยนะคะ 5 step ช่วยผู้ประกอบการรายย่อยและ SMEs นโยบายพรรคประชาชน100วันแรกปราบทุนเทานอมินีบัญชีม้าสินค้าผิดกฎหมายพร้อมกับกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยคนละครึ่งบวกหวยใบเสร็จใครที่เข้าโครงการนี้ฝั่งผู้ซื้อซื้อ500 บาทได้หวย1ใบฝั่งผู้ขายขาย 5,000 บาทก็ได้หวย1ใบสูงสุด20ใบต่องวดต่อคนลุ้นกันจุกๆเดือนละ2งวดงวดละ500ล้านบาทและพิเศษสุดๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยถ้าท่านเข้าโครงการนี้แล้วท่านต้องการสภาพคล่องเวลาท่านไปธนาคารกู้ยากไหมคะต้องจดบริษัทต้องมี statement ต้องเดินบัญชีต้องมีคนค้ำกู้ธนาคารไม่ผ่านก็ต้องไปนอกระบบแล้วชีวิตก็จะติดอยู่กับวงจรนอกระบบรัฐบาลประชาชนจัดให้ค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่เข้าโครงการนี้ท่านสามารถกดกู้เงินด่วนผ่านแอปเป๋าตังได้เลยโดยวงเงินกู้จะดูจาก transaction การซื้อการขายที่เกิดขึ้นจริงกดกู้เงินด่วนได้เลยโดยที่รัฐค้ำประกันให้อันนี้ step ที่1 step ที่2อยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องแต่อยากจ่ายแบบสมเหตุสมผล step นี้มี3ดอกดอกที่1ขยายเพดาน VAT จาก 1.8 ล้านเป็น 3.6 ล้านบาทต่อปีนี่คือ pain point คือทุกข์ของร้านค้ารายเล็กที่มีมากว่า10 ปีไม่มีใครกล้าแก้เพดาน 1.8 ล้านมันก็คือขายได้ประมาณวันละ 5,000 ถ้าท่านเข้าโครงการนี้ขยายเพดาน VAT ไปเลยเป็น 3.6 ล้านบาทก็ยอดขายประมาณวันละ 10,000 บาทค่อยจด VAT ดอกที่2ฉันเชื่อว่าพ่อค้าแม่ค้ากด love คือเหมาจ่ายจากเดิม 60% เป็น 90% จ่ายแบบนี้ก็สำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าวมันไก่ร้านที่ขายของในตลาดคือบางทีร้านค้ารายเล็กเขาก็ไม่ทำบัญชีจากเดิมเนี่ยรัฐบอกว่าถ้าคุณขายของได้100 บาทนะหักออกไปก่อน60 บาทและเอา40 บาทมาคิดภาษีพรรคประชาชนบอกว่าเปลี่ยนใหม่ไปเลยถ้าขายของได้100 บาทหักออกไปก่อนเลย90 บาทแล้วเอา10 บาทมาคิดภาษีเลิศไหม ดอกที่3อันนี้ก็ปังไม่ไหว VAT แบบอัตราเหมาเหมาจ่ายแค่ 2.1% อันนี้ตั้งสติก่อนสำหรับคนที่ไม่ได้ค้าขายจะบอกว่าเฮ้ยมึงจะมาลด VAT จาก 7% เหลือ 2.1% ได้ไงไม่ใช่แบบนั้นผู้ประกอบการที่เข้าระบบ VAT อาจจะเข้าใจเวลาคุณไปซื้อวัตถุดิบคุณก็ต้องเอา VAT ซื้อเนี่ยมาหักแล้วบางทีร้านที่ไปซื้อวัตถุดิบเนี่ยเขาก็ไม่ได้เข้าระบบ VAT ไงเช่นร้านอาหารเนี่ยจะไปซื้อหมูซื้อไก่ตามตลาดร้านรายย่อยบางทีเขาไม่มีบิล VAT ให้เราไปหักแล้วเวลารัฐเก็บภาษีก็มาเก็บเต็มๆเนี่ย 7% ดังนั้นมันก็ไม่แฟร์ถูกพรรคประชาชนก็เลยเสนอว่าเหมาจ่าย VAT ไปเลยค่ะไม่ต้องมานั่งเก็บบิลเก็บ VAT อะไรให้มันวุ่นวายในอัตราจาก 7% ลดเหลือ 2.1% step ที่3กูเสียภาษีแล้วจะได้อะไรได้คืน 50,000 ผู้ประกอบการที่เข้าระบบ VAT เอาคืนไปเลย 50,000 แต่ท่านต้องใช้เอาไปเพื่อพัฒนาธุรกิจของตัวเองนำไปช่วยลดค่าเช่าเอาไปจ่ายค่าจัดทำบัญชีบริษัทจะเอา 50,000 ไปซื้อระบบ POS มาใช้ในร้านก็ได้หรือจะใช้จดมาตรฐาน ISO ใช้ช่วยหาตลาดส่งออกหรือจ่ายค่าโลจิสติกก็ได้ คืนภาษีที่ท่านเสียมาให้ท่านเอาไปพัฒนาธุรกิจของตัวเองที่ 4 กู้เพื่อไปเติบโต เรามีสินเชื่อ transformation ให้วงเงินกู้ให้ผู้ประกอบการที่อยากจะขยายกิจการ หรือว่าคิดอยากจะส่งออก โดยรัฐเนี่ยจะช่วยค้ำประกันความเสี่ยงสินเชื่อให้ โดยลดดอกเบี้ยให้ 3% ตลอด 3 ปีแรกทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยกล้าคิดกล้าฝันกล้าเสี่ยงที่จะกู้มาเพื่อเติบโต และ step ที่ 5 อันนี้สำหรับคนขายออนไลน์โดยเฉพาะ อย่างที่บอกปราบทุนเทานอมินีบัญชีม้าสินค้าผิดกฎหมาย เราจะปราบปรามร้านค้าต่างชาติที่ไม่จดทะเบียนอย่างถูกต้องไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไทย และปราบปรามสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานไม่ให้สามารถมาขายบนแพลตฟอร์มได้อีกค้าไม่ว่าจะมาจากชาติไหนต้องทำตามกติกาต้องทำตามกฎหมายประเทศไทย ผู้ประกอบการไทยต้องไม่ถูกเอาเปรียบอีกต่อไป ในรัฐบาลของพรรคประชาชนจะไม่มีร้านค้าต่างชาติร้านค้าต่างประเทศ ที่ทำผิดกฎหมายแล้วลอยหน้าลอยตาเอาเปรียบผู้ประกอบการไทยแบบไม่มีใครจัดการต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้ว ผู้ประกอบการไทยคนที่ทำถูกกฎหมายจะไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบแบบที่ผ่านๆมา และนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจคนขายของออนไลน์บนแพลตฟอร์ม ค่า GP ที่จริงแล้วแพลตฟอร์มมันควรจะแข่งกันลดค่า GP เพื่อเรียกลูกค้าใช่ไหม แต่ทุกวันนี้เนี่ยมันฮั้วกันเว้ยฮั้วกันแล้วก็ขึ้นค่า GP พร้อมๆกัน ผู้ประกอบการไทยก็ต้องก้มหน้าก้มตารับกรรมไป ซึ่งจริงๆแล้วมันมีกฎหมายที่ชื่อว่าแข่งขันทางการค้า มันสามารถที่จะสั่งปรับแพลตฟอร์มเหล่านี้ได้เวลามันฮั้วกันน่ะ แต่ประเทศไทยก็ไม่เคยมีใครทำไม่เคยมีใครบังคับใช้กฎหมาย ในรัฐบาลประชาชนเราจะแก้กฎหมายแข่งขันทางการค้า และบังคับใช้อย่างเข้มงวด สั่งปรับแพลตฟอร์มที่ฮั้วกันขูดรีด GP กับผู้ประกอบการ ปรับเท่าไหร่ก็ปรับเท่าที่แพลตฟอร์มจะเข็ดอะและที่สำคัญคือผู้ประกอบการต้องเลือกขนส่งเองได้ ห้ามแพลตฟอร์มผูกขาด เมื่อบังคับใช้กฎหมายแข่งขันทางการค้าอย่างเข้มแข็ง แพลตฟอร์มต่างๆ จะไม่สามารถเอาเปรียบผู้ประกอบการได้อีก มีส้มไม่มีเทา มีเราผู้ประกอบการหายใจหายคอได้คล่องขึ้น มีเรา มีกู้ มีเก็บ มีกิน มีใช้ มีเราร้านขายของออนไลน์ ไม่ถูกขูดรีด GP มีเราผู้ประกอบการไทย มีอนาคต ถ้าชื่นชอบนโยบาย 5 step ช่วยผู้ประกอบการรายย่อย ช่วยกันบอกต่อด้วยนะคะ ที่สำคัญคือกาก้าวไกลทั้ง 2 บัตรทั้ง 2 ใบ เพราะทั้งหมดนี้ที่พูดมา ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาล ไม่ได้ทำค่ะ ต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นถึงจะทำได้